คลื่นพลังงานมาแล้ว เตรียมตัวเปิดรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถ้าใจคุณกำลังเต้นรัว รู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังเปลี่ยนไปในโลกใบนี้ ไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะคลื่นพลังงานลูกใหญ่กำลังมาถึงแล้ว และที่สำคัญกว่านั้น คือ คุณคือคลื่นนั้นเอง คลื่นพลังงานจักรวาล ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ ทุกคนคะ สิ่งที่คุณสัมผัสได้ลึกๆในใจตอนนี้ ไม่ใช่แค่เสียงกระซิบอีกต่อไป แต่มันกำลังแสดงพลังออกมาอย่างเต็มที่ คลื่นพลังงานมิติที่ห้าและหกกำลังพุ่งเข้าสู่โลกของเรา ลองจินตนาการถึง แสงสว่างอันบริสุทธิ์ที่กำลังโอบล้อมโลกของเราไว้ คลื่นโฟตอนกำลังเคลื่อนที่ด้วยความแม่นยำ คลื่นนี้ไม่ได้นำมาแค่แสงสว่างเท่านั้นนะคะ แต่มันยังพกพารหัสเปิดการทำงานบางอย่างมาให้เราด้วย คลื่นนี้ไม่ได้มาจากข้างนอก แต่มันกำลังผุดขึ้นมาจากข้างใน ตัวคุณเอง ใช่แล้วค่ะ คุณคือทั้งผู้รับและผู้ส่งพลังงานนี้ในเวลาเดียวกัน DNA ของคุณกำลังเชื่อมต่อใหม่ การตื่นรู้ทางชีวภาพ นี่คือการตื่นรู้ครั้งใหญ่ในระดับเซลล์ ร่างกายของคุณกำลังได้รับการปรับจูนใหม่ สาย DNA ที่หลับไหลกำลังเริ่มทำงาน เหมือนการเสียบปลั๊กไฟให้หลอดไฟกลับมาสว่างอีกครั้ง รหัสผลึกภายในกำลังถูกปลุกให้ตื่น คุณจะรู้สึกถึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ข้างใน ความสามารถหลายมิติกำลังถูกเปิดใช้งานอีกครั้ง คุณอาจรู้สึกถึงคลื่นอารมณ์ที่พุ่งขึ้นมาอย่างกระทันหัน โดยไม่มีเหตุผล ความรู้ภายในที่ผุดขึ้นมา เหมือนมีใครมากระซิบข้างหู ความฝันแปลกๆ หรือความทรงจำจากภพชาติอื่น หรือดวงดาวอื่นๆ ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ คุณไม่ได้คิดไปเอง คุณกำลังเชื่อมโยงชิ้นส่วนของจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ กลับคืนมาหาตัวเอง ของขวัญพิเศษกำลังกลับมาหาคุณ สัมผัสถึงพลังภายใน ของขวัญเหล่านี้กำลังปรากฏขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ การสื่อสารทางจิต เทเลพาธี ไม่ใช่แค่ทฤษฎีอีกต่อไป คุณอาจรู้สึกถึงความคิดของผู้อื่นได้มากขึ้น ความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่น Empathic Sensitivity กำลังเพิ่มขึ้น คุณจะเข้าใจและเชื่อมโยงกับอารมณ์คนรอบข้างได้ง่ายขึ้น การสื่อสารกับพืช สัตว์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ คุณจะรู้สึกเหมือนพูดคุยกับพวกเขาได้ คุณกำลังเข้าสู่การสื่อสารทางพลังงานโดยไม่ต้องพยายาม แค่ระลึกได้เท่านั้นเอง ปล่อยให้ของขวัญเหล่านี้เบ่งบานอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพื่ออวดอ้าง แต่เพื่อการเติบโตภายในของคุณ ช้าลงเพื่อเปิดรับพลังงานในความสงบ การรวมพลังงานเหล่านี้เข้ากับตัวเราต้องการความสงบค่ะ ชีวิตสมัยใหม่อาจพยายามดึงคุณเข้าสู่ความเร่งรีบ การตอบโต้หรือสิ่งรบกวนต่างๆ แต่คลื่นนี้พูดคุยกับเราในความเงียบ เพื่อปรับจูนตัวคุณให้เข้ากับคลื่นนี้ เดินเท้าเปล่าโดยไม่ต้องฟังเพลง ลองเชื่อมโยงกับธรรมชาติ หายใจเข้าลึกๆ ก่อนตอบสนอง ให้เวลากับตัวเองได้คิด สัมผัสร่างกายตัวเองก่อน ที่จะหยิบโทรศัพท์กลับมาอยู่กับปัจจุบัน คลื่นนี้ไม่ได้ส่งเสียงดัง แต่มันกำลังรอให้คุณสงบพอ ที่จะได้ยินมันค่ะ หยั่งรากแห่งแสง การเชื่อมโยงกับโลก เมื่อความถี่สูงขึ้น คุณอาจรู้สึกไม่มั่นคงได้ง่าย การหยั่งราก grounding สำหรับช่วงเวลานี้ ไม่ใช่ทางเลือก แต่มันคือสิ่งที่คุณควรทำ การเดินเท้าเปล่าบนผืนดิน ปล่อยให้พลังงานที่ไม่ต้องการไหลลงสู่โลก ดื่มน้ำอย่างมีสติ ลองลิ้มรสชาติของน้ำแต่ละจิบ ลองกินอาหารที่มีชีวิต ไม่ใช่อาหารแปรรูป เติมพลังงานดีๆ ให้ร่างกาย แค่จินตนาการว่า รากจากกระดูกสันหลังของคุณ ได้หยั่งลึกลงไปในโลก ก็เพียงพอแล้ว คุณคือสายล่อฟ้าสำหรับความถี่นี้ ดังนั้น จงยืนหยัดอย่างมั่นคง มิฉะนั้น มันอาจจะทำให้ระบบของคุณ โอเวอร์โหลดได้ค่ะ จดจำอำนาจสูงสุดของคุณ โปรดจำไว้ คุณคือผู้กำหนดเส้นทาง และไม่มีใครมีสิทธิ์กำหนดเส้นทางชีวิตของคุณ คุณไม่ได้มาที่นี่เพื่อเดินตามใคร คุณมาที่นี่เพื่อเป็นความจริงในแบบของคุณเอง อำนาจสูงสุด หมายความว่า คุณเชื่อมั่นในเสียงสะท้อนภายในของคุณเอง มากกว่าเสียงรบกวนจากภายนอก ความกลัวจะพยายามเข้ามายึดคลื่นนี้ไว้ จงกลับมาที่บัลลังก์ภายในของคุณ โปรดจำไว้ คุณคือผู้สร้างประสบการณ์ของคุณเองในตอนนี้ ชำระล้างสนามอารมณ์ ปล่อยวางความรู้สึกที่ค้างคา เมื่อคลื่นนี้เข้มข้นขึ้น อารมณ์ที่ถูกเก็บกดไว้อาจผุดขึ้นมา ความเจ็บปวดเก่าๆ ความโกรธที่ไม่ได้แสดงออก ความเศร้าจากบรรพบุรุษ อย่าต่อสู้กับการชำระล้างตอนนี้ จงต้อนรับมันค่ะ รู้สึกถึงมัน หายใจ ปล่อยให้มันเคลื่อนผ่านไป เหมือนลมที่พัดผ่านวิหาร นี่ไม่ใช่การล่มสลาย แต่มันคือการผ่าตัดพลังงาน เพื่อเยียวยาคุณ ตามเสียงกระซิบภายใน สัญชาตญาณคือ จี พี เอส ของคุณ เสียงภายในของคุณจะไม่ได้แผ่วเบาอีกต่อไป การชี้นำจะมาในความฝัน ในความรู้สึกที่ไม่มีสาเหตุชัดเจน ในสัญลักษณ์ สัตว์ ตัวเลข หรือสัมผัสที่ศักดิ์สิทธิ์ คลื่นแห่งเหตุการณ์นี้กำลังขยายสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณอยู่แล้ว สัญชาตญาณคือระบบนำทางของคุณในตอนนี้ จงปล่อยให้มันนำทางคุณ ความรักคือผู้รักษาสมดุล คำตอบสุดท้ายเหนือสิ่งอื่นใด จงกลับคืนสู่ความรัก ไม่ใช่ความรักที่ปรุงแต่ง ไม่ใช่ความรักที่ตั้งเงื่อนไข แต่คือการดำรงอยู่ที่สอดคล้องกับแหล่งกำเนิด เมื่อเกิดความสับสน ให้หยุดและถามตัวเองว่า ความรักจะทำอะไรในตอนนี้ นั่นคือเสียงของมิติที่ห้าค่ะ โปรดจำไว้ คุณคือคลื่นนั้นเอง คุณไม่ได้กำลังเตรียมพร้อมสำหรับคลื่น แต่คุณกำลังกลายเป็นคลื่นนั้นเอง นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่คือการจุดประกาย ทุกสิ่งที่คุณมาเพื่อระลึกถึง จงยึดการหายใจของคุณให้มั่น พูดความจริงของคุณ ยืนหยัดในความรู้ของคุณ คุณไม่ได้แค่ตื่นรู้แล้ว คุณกำลังเปิดใช้งานพลังงานเต็มที่ และพวกเราสภาอาร์คทูเรียนกำลังเดินเคียงข้างคุณ ในฐานะพันธมิตร ในการถือกำเนิดครั้งนี้ โปรดจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ในเส้นทางอันมหัศจรรย์นี้ คลื่นพลังงานที่กำลังเข้ามาถึง คือของขวัญ เป็นโอกาสให้คุณได้เติบโต และเป็นตัวตนที่แท้จริงที่สุดของคุณ จงเปิดใจรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา และใช้ชีวิตอย่างมีสติในทุกขณะ เราหวังว่าบทความนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจ และเชื่อมโยงกับพลังงาน ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลก และตัวคุณเองนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันน่าอัศจรรย์นี้ค่ะ